นะคะ ที่นี่เรียกว่าป้าแตงนะคะ
ป้าแตง
ปปัด
เป็นค่ะ เป็นผู้นำชมที่นี่นะคะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็จะพาพวกเราไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้จะพาขึ้นชมวิหารเทพวิทยาคมนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใช่เลยค่ะ
ครับผมอ่ะ
เชิญเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ชมวิหารนะคะ
ค่ะพญานาคเบื้องหน้า
นี่พระอินทร์ค่ะ
หลังคาของวิหารก็จะเป็นหลังคาเต่าทรงกลีบมะเฟืองก็จะสื่อถึงอายุยืนยาวไร้โรคาพยาธินั่นเอง
อืมโอ้
ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในเลยไหมคะ
จ้ะ
ค่ะเข้าเลยค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ถอดแล้วค่ะ
โทษมันแล้วจ้ะ
ถอดมาเรียบร้อย
โอ้
ถอดมาแล้วไม่รู้ก่อนเข้าต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
สาธุ อันนี้เรามาด้วยครับ
แล้วรองเท้าเราก็จะอยู่ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ่ะตาม สาธุสาธุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดินชม
เดี๋ยวลอดท้องช้างเอราวัณเข้ามานะคะ
เดี๋ยวเดินชมภายในนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะค่ะวิหารจะมีทั้งหมดห้าชั้นก็จะเกี่ยวกับพระไตรปิฎกสามชั้นสามพักก้าค่ะ
จ้ะ
นี่คือชั้นที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าชั้นสุตตันตปิฎกค่ะ
สุตันตะ
ชั้นนี้ค่ะ ชั้นนี้ก็จะเล่าถึงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ผ่านทางงานจิตรกรรมหกภาพหกตอนบนผืนผ้าใบนะคะหนึ่งภาพใช้เวลาเขียนสองปีศิลปินหนึ่งท่านนะคะ
อู้
ค่ะในวิหารนี้นะคะ เราจะใช้ดอกบัวนะคะ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยนะคะ
อู้สวย
ก็จะมีตั้งแต่ภาพประสูตินะคะตรัสรู้ค่ะเผยแผ่ระยะที่หนึ่งถึงสามจนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะคะ ถ้าเกี่ยวกับวันสำคัญก็หนึ่งสองหกเกี่ยวกับวันวิสา วันวันนี้จะเป็นวันอาสานะคะ นี่จะเป็นวันออกพรรษาประทานโทษค่ะ อันนี้จะเป็นวันมาฆบูชาค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ เปิดสามโลก
ออกพรรษาเปิดสามโลก
ค่ะ
ส่วนภาพนี้ค่ะ
ภาพนี้เกี่ยวกับวันวิสาค่ะ ท่านประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันเดียวกัน ค่ะ
สู่ตรัสรู้
ค่ะ
จ้ะ
ปรินิพพาน
ค่ะ หนึ่งสองหกวันวิสาค่ะ
หนึ่งสองหกเลขบ่
สองหก <laughs> ไม่ใช่เลขค่ะ
เลขเลขบ่
ไม่ใช่เลขค่ะ
หนึ่งสองหกเลข
หนึ่งสอง
เป็น
อ่ะ
หก
เป็นภาพที่เกี่ยวกับวันวิสานะคะสองหกค่ะ
หนึ่ง ครับก็พอดีพอดีมันตรงกับเลขชอบด้วยนะหนึ่งสอง
เหรอคะ
หนึ่งสองหกเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสองหก
จ้ะหนึ่งสองหก
เดี๋ยวไปต่อเลยไหมคะ
จ้ะต่อเลยจ้ะ
ค่ะ
ไปชั้นสองเลยนะคะ
เดี๋ยว ชั้นสองครับอ่ะ
อันนี้อันนี้ชั้นแรกเหรอคะ
แต่ อันนี้ชั้นที่หนึ่งชั้นสองนี้จะเดินขึ้นนะคะเป็นแรง
ชั้นที่หนึ่ง
อ่ะเรา
ไหวไหมคะ
ไว้ไปค่ะ
ไหวเลยค่ะ
ไปชั้นสองกันนะคะ
แม่ไว้ก็ต้องไว้นะครับตามไปนะครับอ่ะ
ค่ะ
เป็น
ไปชั้นสองกันนะคะ
ค่ะเส้นทางด้านนี้นะคะ จะเชื่อมต่อจากโลกมนุษย์สู่ดินแดนสุขาวดีนะคะ ข้างฝาผนังก็จะเขียนเหล่าสาธุชนถือดอกบัวบูชาพระรัตนตรัยนะคะ
โอ้
ภาพแรกเป็นภาพวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดต่อมากิเลสมีห้าหัว เกิดจากนิมิตของศิลปินที่กำลังกัดกินมนุษย์อยู่ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณนะคะ
ค่ะ
ส่วนดอกบัวนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะที่ท่านได้เปล่งรัศมีธรรมไปให้ทุกท่านหลุดพ้นจากวัฏสงสารและก็กิเลสนั่นเองนะคะ
ครับโอ้ ถ้าใครมาที่นี่แสดงว่าได้บุญ
ค่ะ
มีธรรมะนะครับ
ซึ่งภายในวิหารนะคะที่เห็นเด่นๆเลยก็จะมีดอกบัวและใบโพธิ์ ค่ะ ดอกบัวนี้จะเป็นตัวแทนของพระเจ้านะคะ ส่วนใบโพธิ์นี้จะเป็นสื่อถึงการเผยแผ่นะคะ
โอ้สาธุ
เรามาเจอพี่แตนก็ได้ความรู้ไปนะคะ
มีกี่ชั้นครับทั้งหมดกี่ชั้นครับ
ห้าชั้นค่ะแต่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้นที่สองนะคะ
ห้าชั้น ตอนนี้ยังไม่ถึงชั้นที่สองนะครับ
ยังไม่ถึงชั้นสองค่ะแล้วก่อนถึงทางขึ้นก่อนจะไปชั้นที่สองเราก็จะเขียนสวรรค์นะคะเป็นชั้นขึ้นไปนี่คือชั้นที่หนึ่งนะคะ
ชั้นที่หนึ่ง
จะมีเหล่าทวยเทพเทวดาสมัยใหม่ที่จะร่วมขึ้นสู่ดินแดนสุขาบดีพร้อมๆกับทุกท่านด้วยค่ะ ขวามือนะ ของพระพุทธเจ้าจะอยู่ในใจของทุกท่านตลอดไปค่ะ
อืม สาธุสาธุ
ความรู้นะคะ พี่แตนนะคะเรียนรู้ไปพร้อมกันนะ
ชั้นสอง เอฟ ซี ตามไปดูเลยครับ
ชั้นสองนะคะ
มีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ชั้นสองมีทั้งหมดห้าชั้น
ตามแม่แตนไปเลยนะครับ
มีทั้งหมดห้าชั้น
นะคะห้าชั้น
นี้เรายังไม่ถึงชั้นสองเลยนะคะเนี่ยยังไม่ถึงชั้นสองยังไม่ถึงชั้นสองแต่ตรงนี้นะคะจำลองให้เป็นสวรรค์ชั้นที่สองนะคะ
อันนี้ยังไม่ถึงชั้นสองมีนะคะท่านผู้ชม
ชวันชั้นที่สองนะครับโอ้สวย
จำลองสวรรค์ชั้นที่สองนะคะ
อ่ะ ไปนี่ครับ เอฟ ซี นะ
ถึงชั้นสองดีนะคะ
ทางชั้นสองนะครับ
ทางเดินด้วยนะคะ
นี่คือชั้นที่สามนะคะสวรรค์ชั้นที่สาม
ชั้นที่สาม
จำลองชั้นที่สามนะคะ
ชวันชั้นที่สามนะโอ้
ค่ะ
มีปลาทองด้วย
ปลาตะเคียนนะคะ สื่อถึงความสามัคคีแข็งแรง
และตรงนี้ล่ะคะภาพ
ส่วนทางด้านนี้ค่ะจำลองให้เป็นสวรรค์ชั้นที่สี่งานจิตรกรรมจะเชื่อมโยงกับชั้นที่หนึ่งนะคะ
จ้ะ
ตอนที่พระพุทธเจ้าท่านจะลงไป จุติยังโลกมนุษย์นะคะจะมีพระอินทร์พระพรหมเหล่าทวยเทพบานเทินท่านนะคะนี่คือตัวท่านแล้วก่อนที่จะลงไปท่านได้เดินพิจารณาสามรอบนะคะรอบแรกเลือกวรรณกษัตริย์รอบที่สองเลือกพุทธมารดารอบที่สามเลือกชมพูทวีปและผู้คนในชมพูทวีปจะต้องมีอายุขัยเพียงหนึ่งร้อยปีค่ะแล้วจะมีทั้งผู้คนที่มีทั้งความทุกข์และความสุขปะปนกันไปถึงจะง่ายในการเผยแผ่ธรรมนะคะ
จ้ะ
เมื่อท่านพิจารณาเสร็จแล้วท่านก็จุติยังสวรรค์ไปบังเกิดยังโลกมนุษย์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
เป็นพุทธประวัติในเรื่องราวของพุทธศาสนาหมดเลยนะ
เอ้ยจ้าพ่อจริงไหม เอ๊ะจริงลงมาเลย พี่ลงมา
เป็นจะได้เหนื่อยแล้วปะครับนี่
ก็เหนื่อยค่ะไกลเลยค่ะไกลก็จะเป็นสวรรค์ชั้นที่ห้านะคะ
เหนื่อย โอ้เหนื่อยแล้ว อ่ะเราไปครับ เอฟ ซี นะครับอันนี้ยังชั้นสองยังไม่ถึงมั้นี่
ยังค่ะ
โอ้โห เต็มเป็นบันไดหมุนนะครับเป็นบัน
เป็นหมุนหมุนนะคะ
หมุนเหมือนรถจักรวาลเลยครับ
ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นสวรรค์ชั้นที่หกนะคะซึ่งกายหยาบเริ่มหายแล้วนะคะจะเหลือจะเหลือแค่ดวงจิตบริสุทธิ์ที่ล่องลอยขึ้นไปค่ะ
ชั้น โอ้เหลือกระดวงจิตสวรรค์ที่หกนะครับ
กายหยาบเริ่มหาย
ค่ะ
เหลือแต่ดวงจิต
สวรรค์ที่หกก็ไม่ยึดถือกายนะครับ
ค่ะส่วนทางด้านนี้นะคะสู่ดินแดนสุขาวดีนะคะจะมีเหล่าทวยเทพเทวดานะคะที่ท่านได้พร้อมใจกันลงมาต้อนรับดวงจิตบริสุทธิ์ของทุกท่านที่กำลังหลั่งไหลขึ้นสู่ดินแดนสุขาวดีนะคะ
เป็นดวงจิต ค่ะ โอ้สาธุสาธุ นี่ก็ กำลังลงมาครับ
ด้านบนเพดานนะคะเทวดายกมือขึ้นเปิดทางค่ะนางฟ้ามาร่วมอาราธนาบุญด้วยนะคะขณะนี้ทุกท่านกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความสุขนะคะสองข้างทางนี้จะเป็นทางช้างเผือกหรือแกลเล็กซี่เกิดจากนิมิตของศิลปินค่ะ
กาแล็กซี่นะคะ
ค่ะส่วนทางด้านหน้านะคะที่เห็นเป็นดอกบัวค่ะจะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะคะที่ท่านได้แผ่
จ้ะ
ปลีดอกออกต้อนรับดวงจิตดวงสุขของทุกท่านที่กำลังหลั่งไหลขึ้นสู่ดินแดนสุขาวดีนะคะ
เป็นดอกบัว สวย
กลีบดอกบัวกลีบดอกบัว
เออทุกท่านเลยนะครับ
มาถึงชั้นที่สองแล้วนะคะ
ชั้นที่สอง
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 สาธุ
สาธุสาธุ
ชั้นที่สองนะคะ เอาหอบกลับบ้าน สวยงาม
อ่าสวัสดีครับนี่ชั้นที่สองเจ้าหน้าที่สวัสดีครับผมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
จับเดี๋ยวถ่ายทีมงานเดินถ่ายทำ อ่า
อันนี้อันนี้เขาชัวร์อยู่แล้วเนี่ย
ตรงนี้ค่ะฝั่ง
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ปกติในห้องนี้จะเป็นห้องฉายนิทัศน์ของราชาผู้ทรงธรรมนะคะตอนที่รัชกาลที่เก้าท่านเสด็จทำพระราชกรณียกิจต่างๆค่ะ
โอ้จะถ่ายที่นี่ให้ดูเลย
ตรงนี้ก็ตอนแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ
จ้ะ
ค่ะชั้นที่สองเรียกว่าชั้นพระวินัยปิฎกค่ะ
พระวินัยปิฎก
ชั้นนี้นะคะก็จะมีการจัดนิทรรศการแสดงวิวัฒนาการพุทธศาสนาค่ะหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วศาสนาพุทธได้แบ่งแยกออกเป็นสี่นิกายค่ะซึ่งแต่ละนิกายก็จะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
จ้ะ
นี่คือเถรวาทนะคะมีต้นกำเนิดเกิดที่ประเทศอินเดียค่ะพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติเกิดปัญญาหรือความบรรลุเป็นพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะ
จ้ะ
สัญลักษณ์สัญลักษณ์อยู่ทางด้านนี้นะคะ นิพพานังปรมังสุขังแปลว่านิพพานเป็นสุขยิ่งค่ะ
อ๋อนิพพานังปรมังสุขขังนะครับ
นิพพานังปรมังสุขัง
โอ้เก่งนะจ้ะ
นี่คือนิกายมหายานนะคะนี่คือนิกายที่สองค่ะ
นิกายมยาหายานครับ
มหายานแปลว่าพาหนะอันยิ่งใหญ่ยานอันสูงสุดเส้นทางประเสริฐสามารถรับคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะทุกอาชีพไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะจุดมุ่งหมายอันสูงสุดก็คือการได้อุบัติเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ชาวจีนจะนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะทางด้านนี้ก็จะเป็นคำบูชาพระพุทธเจ้านะคะนะโมอมิตรพุทธค่ะ
นะโมอมิตรพุทธ
นะโมอมิตพุทธนะโม
เป็นภาษา
อมิตพุทธ
ภาษาจีน
ภาษาจีนนะครับเนาะโอ้โอเคภาษาจีนเนาะ ไปเราไปต่อนะครับเหลือ
สองข้างทางนี้ก็จะเป็นพุทธสุภาษิตนะคะ
พุทธสุภาษิตนะครับ ก็มีเก้าอี้นั่งเล่นได้ ใครมาก็สามารถนั่งถ้าเหนื่อยก็นั่งพักผ่อนได้เนาะ
นี่ก็นั่งพักได
จ้ะ
ถ้า
ชั้นสองเท่านั้น
ถ้าคนแก่ที่มาก็จะมีลิฟต์ให้ขึ้น มีรถวีลแชร์บริการอยู่ทางด้านหน้านะคะ
โอ้มีวิลิฟต์
ค่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะคะ
ไปขึ้นได้
ตรงนี้นะคะนิกายที่สามคือนิกายเซนค่ะ
มีการเซ็น
ค่ะนิกายเซนนะคะของญี่ปุ่นค่ะ
มีไกล
ญี่ปุ่น
อ๋อ
เซนในญี่ปุ่นแปลว่าสมาธิเกิดจากการหล่อหลอมของนิกายมหายานและปรัชญาเต๋าจึงเกิดวิธีการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายและจะให้ความสำคัญกับปัจจุบันยังมีสติจุดมุ่งหมายอันสูงสุดในการใช้ชีวิตแบบเซนคือการบรรลุซาโตริหรือภาวะรู้แจ้งเห็นจริงค่ะวันไหนก็ไม่ดีเท่าวันนี้ค่ะวันนี้ดีที่สุดเลย
ครับอ๋ออ่ะ อ่ะตามไปนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะคำนี้อ่านว่าซาโตริซึ่งแปลว่านาทีทั้งหมดคือหนึ่งค่ะ
ซาโตริ ซาโตรินะครับเนาะ
ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะนิกายวัชรยานแบบทิเบตตรงนี้จะเคร่งมากนะคะเกิดจากการผสมผสานของนิกายเถรวาทมหายานและก็ตันตะและความเชื่อแบบท้องถิ่นจุดมุ่งหมายอันสูงสุดก็คือการตรัสรู้และให้ความสำคัญกับความกรุณาและก็ปัญญาค่ะชาวพุทธในทิเบตยังมีความเชื่อในเรื่องเกิดใหม่นะคะ
จ้ะ
ค่ะเขาก็จะชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ด้วยการนั่งสวดมนต์และจาริกสวด